ปีใหม่นี้ทำยังไงให้เป็นปีที่เราไม่เหมือนเดิมนะคะทำยังไงให้ปีที่เรารวยขึ้น สุขภาพดีขึ้น แข็งแรงขึ้นนะคะ อย่างแรกเลยคืออะไร อย่างที่หลายๆคนบอกนะ เราคงได้ยินมาเยอะแหละคือการตั้งเป้าหมายถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราตั้งเป้าหมายอย่างเดียวเนี่ยมันบางคนตั้งเป้าหมายผิดคือเราตั้งเป้าหมายกว้างเกินไป เช่นบางคนอยากที่จะลดน้ำหนักหลายคนแน่นอนปีใหม่อยากที่สุขภาพดีขึ้น อยากที่จะลดน้ำหนักใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่การตั้งเป้าหมายที่ดี เพราะว่าอะไรเพราะมันกว้างเกินไป การตั้งเป้าหมายที่ดีเนี่ยมันต้องละเอียดเลยว่า เราจะทำอะไรเพื่อให้เราได้ผลลัพธ์แบบที่เราต้องการเช่นเราบอกว่าเราอยากลดน้ำหนักใช่ไหมลดกี่โลอ่ะสมมติเราบอกว่าห้าโลพออ่ะลดแค่ห้าโลแล้วเราจะทำอะไรล่ะให้เราลดน้ำหนักได้เราไปวิ่งไหมแล้วสมมติว่าเราไปวิ่งเนี่ยเราจะวิ่งกี่ครั้งต่อสัปดาห์ถ้าสมมติเราตั้งเป้าไว้ว่าโอเคฉันลดน้ำหนักห้าโลแล้วฉันจะวิ่งสามครั้งต่อสัปดาห์เพราะฉะนั้นแต่ละสัปดาห์เราก็ทำไมเราก็นับเลยเราไปได้สามครั้งหรือเปล่าแล้วพอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอนะเราก็ทำไมเราก็จะถึงเป้าห้าโลของเราแน่นอนโอเคไหมหรือไม่ว่าจะเป็นการรายได้ก็เหมือนกันถ้าเราบอกแค่ว่าเราปีใหม่หน้านี้เราอยากรวยอยากรวยเฉยๆไม่พอเราต้องตั้งเลยว่าอยากรวยเนี่ยมีกี่บาทอ่าสมมติเราบอกว่าอยากได้แสนหนึ่งต่อเดือนค่ะหรือว่าอยากได้ล้านหนึ่งต่อเดือนอ่าเราได้ล้านหนึ่งต่อเดือนกลับมาดูก่อนตอนนี้เราได้กี่บาทนะสมมติว่าเราได้สามหมื่นเราก็ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงต่อวะมันถึงจะทำไมมันถึงจะได้เพิ่มมันถึงจะไปจุดที่แบบว่าเราสร้างได้แสนต่อเดือนหรือว่าล้านต่อเดือนโอเคไหมแล้วถ้าสมมติว่าใครอยากที่จะเพิ่มรายได้โดยการทำออนไลน์นะตอนนี้นะในช็อปของติน่านะคะก็ลดทุกคอร์สเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นทำออนไลน์ให้เพื่อให้เป็นของขวัญปีใหม่นะถ้าใคร add ไลน์ติน่ามานะคะ add ไลน์ tinavocab นะติน่าจะให้ฟรีนะคะตัวอย่างหนังสือทำออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะคะก็ add มาเลยเนาะ at tinavocab บอกน้องแอดมินว่าอยากได้ตัวอย่างหนังสือค่ะนะคะหรือว่าถ้าใครอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ลงทุนในตัวเองก็อย่างที่ติน่าบอกนะลดหมดเลยนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับช่วงปีใหม่นี้เท่านั้นเพราะนั้นเดี๋ยวลมแรง <laughs> เพราะนั้นใครสนใจนะก็ add ไลน์มานะคะ at tinavocab นะติน่าก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆไปแล้วค่ะบ๊ายบาย